สวัสดีนะครับ
เขาจะ
อยู่กับสุทน
ซื้อเนี่ยซื้อยางเก่าเนี่ย
คนขี้โม ขับเป็นปะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ
เดี๋ยวพี่สารขับลองขับดูได้เลย
ยางเก่าเนี่ย
ไม่ขับหรอก
ไม่ใช่ปัญหา
รถมันเคยซักรถ
เดี๋
<laughs> ก็เผื่อมีคนสนใจนะมีคนตามหาอยู่
ยว
ก็ลองเข้ามาดูก็ได้ครับที่สุทนเนาะ
ครับ
ก็ปล่อยนะครับ
ยางหน้าเนี่ย ยางหน้ายางเก่า
24
24 5
ขายไหม
ครับผม
24 5ครับ 245ไม่ใช่248เหรอ
รถพร้อมใช้งานครับ
ขายหรือเปล่า
245
ฮะ
245,000 บาทนะครับ
แค่นี้พอแล้ว
สีเดิม
สุดยอดวีโก้
วีโก้
มัน
ไม่ขายไม่ขาย
เป็นตัวเตี้ยนะครับ V
แม็กพร้อม
หมอกแม็กครอบ18วะเนี่ย
แล้วก็ว่าไงทีเนี้ย
สีเดิมนะครับดูจากตรงนี้ก็ เปิดดิ
เปิดไม่เป็น
เปิดยังไงล่ะ เปิดยังไงเนี่ยโอ้เจอพี่ซันด้วย เปิดไงวะ น่าจะมีกลับหลัง เฮ้ย ร้องได้ไงอ่ะ ป้าไม่มีรีโมทเหรอ
นี่รีโมทติดยังใช่ไหม
โอ้นี่รีโมทนี่รีโมท
เนี่ยเขา
ปลดล็อก
ต้นฉบับเลยใช่เปล่า
เยี่ยม
โอ้โหมากดรีโมทก็ได้สุทนเนี่ย ไหนลองปิดปิด เงียบ ปลดล็อก
เปิด
เนี่ยโอ้โหสุทนเนี่ย <laughs> เหมือนไม่เคยมีอ่ะ
แสดง
โอ
เราส้ตาร์ทด้วยพี่สารว่างยัง
รถสวยรถสวย เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีด แอร์เย็นเพียงเพราะ
สตาร์ทดูได้พี่สาร
เดี๋ยวปิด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  ปิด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 
เดี๋ยวตัดออกเอาตัดออกเอา
เด็กไม้วิ่งไปเท่าไหร่มันเนี่ย 331,154นะครับ
ครับผมดูภายในสุดยอด
สี่ประตูนะครับภายในสะอาดสะอ้าน
นี่ไง เบาะใหม่กริ๊ก
เดี๋ยวผมดูกันโอ้เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะหุ้มใหม่หรือว่าหรือเบาะเดิมมะ
น่าจะเดิมอ่ะ
น่าจะเดิมมะเพราะว่าข้างหลังไม่มี
เดิม
เดิมหมดเลย
คนนั่งเลย เดิมหมดเลยแหละป้า
ค่ะ เดิมหมดเลย
สตาร์ทเครื่องดูไหมพี่สาร
เดี๋ยวดูกระโปรงก่อน
ดูสตาร์ทเครื่องเอาเครื่อง2,500
2,500เทอร์โบป่ะ
เออ
น่าจะโบนะ
มันมีเขาบอก มีมา
สุทนเปิดหน่อย
ตาเขาลืม
ผมไม่เคยเปิด
บอก
<laughs>
สายอะไรสายเขาเรียกสายอะไร
ขามโน่นขามโน่นโอ้โหสุทนก็ไม่เคยมีเหมือนกันนะ
เขาเรียกบางที่เขาถามตอนนั้นนะตาก็ลืมบอก
เครื่องเป็นไงพี่สาร
เครื่องก็
เครื่อง2,500 ไม่ใช่ 3,000
โอเคอยู่ไหม ต้องลองเข้ามาดูเองนะคนดูรถเป็นนะเพราะว่าผมก็
เออ
ไม่ค่อยถนัดนะเผื่อว่ามีคนตามหาภาษีเต็มนะป้า
ภาษีเต็มใช่ไหม
เต็มหมดไม่ขาด
พร้อมโอนครับรถใช้งาน
พร้อมโอน
เกินรถใช้งาน
สตาร์ทด้วย
สตาร์ทดู นี่ ต้องกลัว
เครื่องเงียบๆนะครับ เงียบกริบ สุทนขับไม่เป็นเหรอ
ขับไม่เป็น
<laughs>
ย้ายขับนะ
แต่ว่ารถใช้งานทุกวันนะสุทน
ครับผม
ใช้งานทุกวัน ออกไปทุกวัน รถทุกวัน
นะครับให้ดูนะครับเผื่อใครจะเข้ามาดูรถที่บ้านนะครับที่สุทนแหละทักหาสุทนนะครับ แสนเลส ถือว่าราคาก็พอใช้ได้ครับถือว่าไม่แรง
ถ้าจะไปใช้เองอ่ะซื้อรถบ้านดีกว่า
ครับ
รถบ้านแน่นอนลองเหยียบดูได้เลยพี่หลาน
ภาพเดิม
รถบ้านเหรอ
ครับผม
รถกี่มือแล้วป้า
นะ รถกี่มือแล้ว เราไม่ได้ดู ต้องถามว่า รถบ้าน กี่มือแล้วแค่นั้น
สุดยอดไหมพี่หลาน
ใช้ได้ 200,000 กว่าบาท
สุดยอด
มันสวยมันสวยอยู่
สวยมากคันนี้
อินเตอร์คูลเลอร์
มันดี ดีโฟดีอะไรเนี่ย
ฮะ
ดีสี่ดีอะไรเนี่ย
D4D อ่ะ
เนี่ยดูมีข้างอยู่
มันยังไง
ใช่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  ดูก่อนพี่เอไหมพี่สัน
ตัวก่อน ไม่ก่อนหรอมั้งเข้ารุ่นเดียวกันแล้วมั้งแต่มันคนละ
พี่เอก็สี่ประตูปะ
ดูมีใครสนใจ
อันนี้มันตัวเตี้ยไงของปีมันตัวสูงไง
คุณเบเขาบอกว่าคุณซื้อมา38เลยนะ
อันนั้นมันตัวสูงอ่ะ
อันนี้โอ้ถูกกันเยอะเลย
อันนี้เขาโหลดลงอ่ะ
เอาฝาโปร่งหน่อย ฝาโปร่งลง เผื่อใครตามหาไปใช้งานนะครับ เผื่อใช้ได้ ชัดซีไม่ต้องดูไม่มีผุอยู่แล้ว
ไม่มีถูกไม่มีอะไร
รถใหม่ครับ
ส่องดูเอาหนู
ลองเข้ามาดูนะครับตรงนี้เขาเรียกอะไรนะสุทน
อ๋อตรงนี้เขาเรียกบ้านอ๋อแล้วติดต่อผมก็ได้ทางนั้น
ติดต่อที่สุทนเลยทุ่ง
ตอน
ครับผม
สนุน
ก็ได้
ครับผม บึงสามัคคี
อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร
ครับผมเบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์โทรสุทนอะไรนะ
084
084
495
495
1203ครับผม
1203หรือว่าจะทักมาหาพี่สันก็ได้ครับเดี๋ยวเอาเบอร์ให้เดี๋ยวมาคุยกับสุทน
ครับผม
ให้สุทนพามาดู ว่ารถ
มาคุยกันได้แค่นั้นแหละ
คุยกันได้เนาะ
ครับครับคุยกันได้ครับต่อรองกันได้
คุยกันได้
ต่อรองกันได้นะครับ
ครับ
ต่อรองกันได้
เผื่อว่าใครจะหาขับ รถครอบครัวไว้เผื่อหารถราคาถูกๆเบาๆ
ใช่ครับไม่ต้องไป
เผื่อเอาไว้ใช้
ตามบ้านเนี่ยไม่ได้ถึงหน่อย
เอาไว้ใช้ตามบ้านละดีมันเราไม่ต้องไปซ่อม
ขับตามบ้านนะครับ ครับแต่ก็รถก็ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ
ไม่ต้องไปอะไร
พร้อมโอนครับ
พร้อมใช้งาน
พร้อมโอน
พร้อมโอนเลย
พร้อมโอน
245,000 บาท ต่อรองได้
ต่อรองกันได้ค่ะ
คุยกันได้นะครับ
มาคุยกันได้
เป็นเซลล์ขายรถไปละพี่สัน <laughs> ไม่ใช่เซลล์ขายรถก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อว่าคนตามหาอยู่ไม่จำเป็นต้องเป็นรถไถอย่างเดียว
ใช่
ใช่ใช่ใช่บางคนไม่รู้ไง
ใช่ครับ
เออบางคนสนใจไง
นี่นะครับถ้าลองถ้าเกิดว่าท่านใดจะเข้ามาก็ลองเข้ามาดูนะครับเผื่อมี
ยางใหม่กิ๊ก
ยางปีเท่าไหร่เนี่ย
ยัง ปี
แม็กซิส
เก่าอยู่
ปี
ต้องดูปีด้วยยางพวก
20
ซื้อรถเขาก็เล่นรถกัน
ปี 20 21 22
2 ปีเอง
สัปดาห์ที่36ปี20นะครับ ก็ปีกว่า
ใหม่กิ๊กยาง
ๆยังปีกว่าๆแล้วก็
รถไม่ค่อยได้วิ่งอ่ะหนู
เป็นขอบ
ถ้ามือออกตลาดหน่อยก็
17 255
ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
55 17นะครับผม
แม็กรุ่นอะไรพี่สันแม็ก
แม็ก
เนี่ยมีอยู่ยี่ห้อเนี่ย
อะไรไม่ได้
<laughs> ผมรู้จัก
แม็กด้าเหรอ
แต่กระทะลุงทิพย์ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยว มีอะไรขายอีก <laughs> แล้ววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ